คลิปนี้มาสกรีนเสื้อลายเสือครับผมลายนี้ครับผม มาดูบล็อกแรกกันเลยครับผม ถ้าสกรีนเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูบล็อกแรกกันเลยครับผม ว่าการสกรีนยังไงครับ นี่คือบล็อกแรกครับผม บล็อกแรกหรือว่าสีแรกครับ สกรีนสี่สีสี่บล็อกเลยครับผม ลายเสือ ลูกค้าสั่ง repeat อีกเหมือนเดิมครับผม นี่คือสีแรกครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับผมสีแรก ครับสีแรกเป็นลายเสือ ถ้าจะสกรีนเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับผมนี่คือเสร็จแล้วครับผม ต่อไปเป็นสีที่สองครับหรือว่าบล็อกที่สอง สีที่สองก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครับผม เสร็จแล้วครับสีที่สอง นี่คือสีที่สองครับผม ต่อไปเป็นสีที่สามครับผม สีที่สามเป็นสีฟ้าอ่อนครับ กินให้ดูทุกสีเลยครับผม เสร็จไปแล้วครับสีที่3เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ นี่สีที่3ครับผม สีหนึ่งก็จบครับ สีสุดท้ายเป็นสีดำครับถ้าเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับผม ต่อไปเป็นสีที่4ครับผม สีสุดท้ายครับ สีดำครับผม เย็นสีนี้ก็เสร็จแล้วครับผม ลายนี้ทำยากเหมือนกันครับผมสี่สี กว่าจะเสร็จครับผม กว่าจะเป็นตัวเสื้อกว่าจะได้ไปใส่ครับผมกว่าจะได้ขึ้นห้าง หลายขั้นตอนครับ คราวนี้ก็ต้องส่งไปเย็บครับผม ส่งไปเย็บเป็นตัวครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวให้ดูครับผมใกล้ๆ นี่ถ้าเสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้วครับผม พร้อมที่จะส่งไปเย็บ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้